ไม่เคยปิดบัง ทับทิม ไทด์ เอกพันธ์คบหาดูใจกันเกือบ สาม ปีแล้ว แม้อายุจะห่างกันถึง ยี่สิบแปด ปี แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักของทั้งสอง สำหรับคู่รักต่างวัยอย่างนางเอกสาว ทับทิมอัญรินทร์ที่เพิ่งเปิดตัวคบหาดูใจกับนักแสดงรุ่นพี่ ไทด์ เอกพันธ์แล้วก็เป็นคู่ที่หวานกันมาก ซึ่งทั้งคู่คบกันมาได้ สอง ปีกว่าแล้วก่อนจะเพิ่งกลายมาเป็นข่าวดังซึ่งล่าสุดทับทิมอัญรินทร์ได้ออกมาเปิดใจพูดเรื่องความรักครั้งนี้ในรายการแฉ ซึ่งทับทิมเผยว่าประทับใจในความดีของไทยที่รู้จักกันมานานกว่า สิบ ปีแล้ว อาจจะด้วยความคุ้นเคยและเราก็รู้จักนิสัยใจคอกันมาก่อน ถามว่าใครเริ่มจีบใครก่อนมันเหมือนคุยกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้น ส่วนใหญ่พี่เขาทักมาก่อน พี่เขาเป็นคนดีเรารู้จักเขามาเรารู้นิสัยใจคอมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สิ่งต่างๆที่พี่เขาทำเรารู้มาตลอดและการใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ใช่แค่ตัวทับทิมแต่รวมถึงครอบครัวและคนรอบตัวทุกคน ก่อนจะมาคบกันทับทิมโสดมานานสองปีและก็ชอบคนที่โตกว่าเพราะทับทิมเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบสิ่งต่างๆในชีวิตเยอะเลยรู้สึกว่าถ้าจะคุยกับใครสักคนก็อยากจะได้คนที่โตเป็นผู้ใหญ่กว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบอะไรที่มันใหญ่กว่าที่เรารับผิดชอบอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้น่าจะหลังโควิด สิบเก้า เราเริ่มคุยกันบ่อยขึ้นเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปกติผ่านไปสักระยะ สอง ปีพี่เขาก็ตัดสินใจบอกเขาเป็นคนพูดก่อนทับทิมก็เลยคุยกันว่ายังไงก็อยากให้บอกกับคุณพ่อคุณแม่ก่อน พี่เขาก็เลยเข้าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่แบบส่วนตัวไม่รู้ว่าคุยอะไรกันบ้างหลังจากที่คุยกันพี่เขาก็บอกว่าโอเคคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรตลอดระยะเวลาสามปีทับทิมไม่เคยปิดบังอะไรเลยแต่มันไม่มีคนมาถามแต่คนรอบข้างเขาก็จะทราบกันมานานแล้วค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากแฉ อัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์ชื่อเล่นทับทิมเป็นนักแสดงพิธีกรนักร้องนักกีฬาสเก็ตลีลาและนักธุรกิจชาวไทย อัญรินทร์เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา กรุงเทพมหานครบิดามารดาเป็นคนเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยมารดาเป็นชาวจังหวัดระนองมีพี่ชายหนึ่งคน ความสามารถพิเศษคือรำโนราได้อย่างคล่องแคล่วตั้งแต่วัยเด็กและเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลา นอกจากนี้ทับทิมยังเป็นจิตอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูรหัสดารา เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งทับทิมไปร่วมงานจิตอาสากับบินและเอกพันธ์อยู่เป็นประจำ ปัจจุบันอัญรินทร์คบหาดูใจกับไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นักแสดงรุ่นพี่ที่มีอายุห่างกันถึง ยี่สิบแปด ปี ซึ่งทั้งคู่ต่างรู้จักกัน จากการเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูโดยมีท็อปบินบรรลือฤทธิ์ที่เป็นพี่ชายของไทด์ เอกพันธ์ร่วมทำงานด้วย เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า ชื่อเล่นไทยเป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงมาพร้อมกับบินพี่ชาย โดยเริ่มต้นจากการเป็นนายแบบและตัวประกอบในสังกัด ซี เอส พี ของสรพงษ์ชาตรีพร้อมกับบินและมีเพื่อนร่วมโมเดลลิ่งที่ต่อมามีชื่อเสียง ได้แก่วีรยุทธ์รสโอชา พร้อมพงษ์นพเริ่มต้นชีวิตการแสดงจากการเป็นตัวประกอบภาพยนตร์เรื่อง นิด สองพั ห้าร้อยยี่สิบหก พร้อมทั้งเป็นนายแบบถ่ายแบบตามนิตยสารเดินแฟชั่นโชว์จากนั้นจึงได้รับการทาบทามจากดาวน้อย ศรีบุญเรืองให้มาแสดงละครโทรทัศน์เรื่องกาแกมหงส์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทางช่องเจ็ด ทำให้เริ่มมีชื่อเสียง จากนั้นจึงเข้ามาอยู่ในสังกัดของศรีบุญเรืองฟิล์ม และเปลี่ยนชื่อเป็นเอกพันธ์มาจากเอกซึ่งเป็นชื่อเล่นของสรพงษ์ชาตรีและพันมาจากพันคำซึ่งเป็นนามแฝงของพร้อมสินศรีบุญเรืองผู้กำกับภาพยนตร์หัวเรือใหญ่ของศรีบุญเรืองฟิล์ม